สวัสดีครับผม คลิปนี้ผมจะมาแนะนำถึงวิธีการใช้งาน Line Messaging API ด้วย Visual Basic .NET นะครับ ซึ่งเราจะต้องไปทำการสมัครใช้งาน Line Official Account หรือ Line โอ เอ เพื่อที่จะทำการรับค่า Access Token แล้วก็ตัว User ไอ ดี เพื่อนำมาใช้งานในตัวโค้ดโปรแกรม โอเคครับ มาที่ในส่วนของเว็บไซต์นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า manager dot line dot biz นะครับ Enter เข้าไปเลย จากนั้นก็ทำการเข้าสู่ระบบบัญชี Line ของเราซะก่อน เข้าไปนะครับ เลือกนะครับ Line ของเราเข้าสู่ระบบไปเลยนะครับอของผมก็มีบัญชีอยู่สามอันละนะครับ ผมจะทำการสร้างใหม่ขึ้นมาเลยเข้าสู่ระบบใหม่อีกรอบหนึ่งทำการใส่ชื่อบัญชีอของผมก็จะเป็นอะไรดีก็เป็นพี่ Thongkorn แล้วกัน ก็เหมือนเราสมัคร Line เข้าไปเพิ่มนั่นแหละครับผมใส่อีเมลเข้าไปก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ที่ตั้งกับประเทศไทย ประเภทธุรกิจของผมเอาเป็นการศึกษาเลือกประเภทย่อยก็อื่นๆแล้วกันคลิกตกลง คือจะเอาแบบง่ายๆนะครับ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นละนะครับอ่าทีนี้มันก็นะมันก็จะมีตัว Line Account ใหม่ของเราเนี่ยก็คือเราจะเป็นตัวเป็นแอดมินก็จะมีข้อความทักทายขึ้นมาโอเคครับหลังจากนั้นไปก็คลิกที่คำว่าภายหลังไปที่หน้าจอ Manager เลยนะครับ แล้วก็เป็นข้อตกลงเกี่ยวกับการใช้ข้อมูลคลิกยอมรับไปนะครับ แล้วก็ปิดหน้าจอตัวนี้ไปเลยก็ได้นะครับผมเอ่อเข้ามาที่ดูส่วนของการตั้งค่าสักหน่อยนะครับผมเพราะเราต้องมีการปรับหน่อยพวกรูปโปรไฟล์สถานะต่างๆค่อยแก้ไขเอานะครับผมครับเราเลื่อนลงมาดูในเรื่องของการใช้ฟีเจอร์เนี่ยนะครับการเข้าร่วมในแชทเนี่ยก็คืออนุญาตให้เข้าร่วมนะครับเป็นแบบกลุ่มหรือแบบแชทหลายคนได้ด้วยนะครับรูปวิดีโอไฟล์ได้เปิดใช้งานไปนะครับผมจากนั้นข้างล่างเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับผมเมื่อกี้เมื่อสักครู่มันขึ้นอยู่ภาพหน้าจอทางด้านมุมบนขวามันจะบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้มาดูเรื่องของการตั้งค่าตอบกลับนิดนึงนะครับเราก็ต้องเปิดฟีเจอร์ในการตอบข้อความให้มีการแชทได้ด้วยนะครับบันทึกเรียบร้อยอยู่ด้านขวามือ แล้วก็วิธีการตอบข้อความเนี่ยก็ให้เลือกที่แบบ manual นะครับอัตโนมือกับอัตโนมัติ ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ กลับขึ้นมาดูในฟีเจอร์การตอบข้อความดูส่วน webhook จะอธิบายทีนึงทีหลังนะครับ มาเลือกที่เปิดหน้าจอตั้งค่า Messaging API ไปเลย แล้วก็คลิกที่ใช้ Messaging API ต้องทำการสร้าง provider ใหม่ก่อนนะครับผม เอาเป็นอะไรดีมันไปหมดละ VB.NET Developer แล้วกัน มันยาวเปล่าเนี่ยไม่ยาวนะ โอเคครับ VB.NET Developer โอเค ยอมรับไปเลย เอาตกลงไป เพราะผมต้องการแค่ Access Token กับตัว User ไอ ดี นะครับสำหรับอันนี้อ้าวตกลงไปครับพี่ Thongkorn จากนั้นไปในส่วนนะครับ ตั้งค่าเพิ่มเติมที่ Line Developer Console นะครับก็ขึ้นหน้าจอใหม่เข้ามา เราก็มาเลือกในกลุ่มของเราเนี่ย เมื่อกี้กลุ่มเนี่ย VB.NET Developer อ่ะมาเลือกที่พี่ Thongkorn นะครับ ซึ่งเป็นแอดมิน มาเลยนะครับผมเลื่อนเลื่อนเลื่อนลงมานะครับ สิ่งที่เราต้องการอย่างที่ผมบอกเราต้องการ user ไอ ดี ของเราก็ก๊อปเลยครับผมเอาไปวางแปะนะครับ ลงในส่วนของโค้ดโปรแกรม Visual Basic .NET โอเคครับ กลับไปใหม่อีกรอบนึง เลื่อนไปที่ Messaging API นะครับก็จะมี คิว อาร์ code ให้เราให้เพื่อนเขา add เข้ามากันนะนะครับ ส่วนที่สำคัญก็คือ allow bot to join group chat ก็คือมันเป็น enable เรียบร้อยแล้วแหละนะครับ ก็ข้ามไปเลยเพราะว่าเราจะให้คนในกลุ่มเขาสามารถแชทร่วมกับเราได้ ทีนี้มาดูในส่วน Channel Access Token ตัวนี้แหละที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นคลิกที่ issue ไปเลย มันก็จะ gen ขึ้นมาให้ยาวเหยียดอ้าว copy นะครับ ในส่วนนี้ไปในส่วนโค้ดวางแปะครับผม โอเค เดี๋ยวเซฟหน่อยแล้วกัน ส่วนนี้เป็นของ class Line Messaging API นะครับผม โค้ดไม่ยากเลยครับ ลองศึกษาดูแล้วกันนะครับ ไม่ยาก เราก็กลับมาที่ในส่วนของ form main นะครับ มาดูในส่วนของโค้ด เราจะทำการส่งอ่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้ลืมบอกไปตัวนี้เป็น text box นะครับ txt message นะครับ ผมก็มีข้อความตัวอย่างรวมกับวันที่และเวลาเอาไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีกดเวลาที่กดปุ่มนะครับ send message ตัวนี้เข้าไป มันก็จะทำการนะส่งข้อความไปนะครับ เอาลองรันเลยดีกว่าครับผมเพราะผมจุดประสงค์นะครับ ที่ต้องการนี่ก็คือเราจะเอาแค่ในส่วนเฉพาะของ access token กับ user ไอ ดี ขึ้นมาเฉยๆ เอ้า MySQL ผมเนี่ย เอาลองทดสอบ send message ไปยังพี่ Thongkorn ครับ โอเค ส่งข้อความสำเร็จมันก็จะขึ้นมานะครับผมเเดี๋ยวรายละเอียดอย่างอื่นเราจะว่าอีกทีหนึ่งเพราะมันจะมีเรื่องของการส่งนะครับ ตอนนี้ผมให้ส่งเป็นลักษณะของเป็นเทคข้อความ ซึ่งจริงเราก็มีทั้งส่งรูปภาพหรือพวกอื่นๆได้พวกวิดีโอคลิปอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับอลองส่งอีกทีนึงนะครับโอเค ก็เป็นอันเรียบร้อยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้แหละครับในการหา Access Token แล้วก็ User ไอ ดี ของตัวเราเอง สวัสดีครับผม